สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้นะคะหน่อยก็จะมาเปิดไพ่สอบถามนะคะ องค์ครูครูบาอาจารย์เทพเทวดาประจำตัว ทั้งของหน่อยเองก็ดี ของคนที่มาพบเห็นคลิปนี้ก็ดีนะคะ หน่อยก็ต้องขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ของทุกคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ โดยวันนี้หน่อยมีหัวข้อแล้ว หน่อยสอบถามว่าสิ่งที่เราเพียรพยายามปฏิบัติมาเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการสวดมนต์เจริญภาวนาก็ดีนะคะ หรือว่าการนะคะทำสิ่งอื่นๆก็ดีนะคะ ในเรื่องของการเข้าสู่ทางธรรมเนี่ยนะคะ มันถูกต้องแล้วหรือยัง หรือมันมีเหตุผลใดทำไมเรายังรู้สึกว่า เอ๊ะ มีความสงสัยว่ามันถูกต้องมากน้อยแค่ไหน ทำไมยังมีความกังขาอยู่ หน่อยเปิดไพ่ออกมาได้สามใบนะคะ ใบแรกที่ตกมาเลยคือทาสรับใช้ ใบที่สองคือศีลเสมอ ส่วนใบที่สามคือทุกกายทุกใจ หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ คุณมีเหตุผลมากมายในการเข้าสู่ทางธรรม แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ หน่อยรู้สึกว่าคุณอยากเข้าเพราะว่าคุณอยากเข้าค่ะใจของคุณอยากที่จะเข้ามา เพราะคุณรู้สึกว่าการที่นำเอาหลักธรรมคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าการได้ปฏิบัติทำในสิ่งที่ดีๆ เหมือนการได้ชะล้างสิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ ที่คุณได้พบได้เจอในแต่ละวัน หรือแม้แต่คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณได้พบเจอเรื่องที่เป็นเรื่องมหัศจรรย์อะไรบางอย่าง หรือคุณรู้สึกว่าการที่คุณได้ลองปฏิบัติดูแล้ว มันทำให้คุณมีความรู้สึกใจเบาสบายนะคะ จิตนิ่งสงบ แล้วก็เหมือนกับสมองมันสามารถที่จะ คิดในเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่ บางอย่างที่คุณเคยเป็นคนที่อาจจะหัวสมองอาจจะตัน หรือว่าคิดอะไรไม่ไม่ออก พอเจออุปสรรคปัญหาแล้วรู้สึกเหมือนกับมีความทุกข์มีอะไรเหลือเกินนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้คุณรู้สึกว่าการที่คุณได้มาปฏิบัติมาทำให้คุณได้กลายเป็นคนที่เหมือนกับสมองมันโล่งเหมือนมันได้ขจัด สิ่งไม่ดีหรือว่าได้ขจัดขยะที่อยู่ภายในจิตใจในหัวสมองของเราออกไป พอคุณได้ทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันดีต่อชีวิต คุณก็จึงทำนะคะศีลเสมอนะคะ ความหมายเลยบางทีอาจจะเป็นเหมือนในลักษณะที่ได้ทำแล้วรู้สึกเห็นผลดีกับตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ คุณจึงได้ปฏิบัติ แต่บางคนเนี่ยที่ได้มาทำเพียงเพราะว่า คนอื่นเขาว่ากันว่านะคะ เข้ามาเพราะรู้สึกว่ามีความทุกข์ นะคะ แล้วคนอื่นเขาว่ากันว่า ถ้าทำแบบนี้ความทุกข์จะหายไป ถ้าทำแบบนี้แล้วชีวิตจะดีขึ้น ถ้าทำแบบนี้ ถ้าทำมาในเส้นทางสายนี้แล้วจะทำให้ชีวิตมันแบบมันมีปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมายนะคะ หน่อยยังมีความรู้สึกว่าสิ่งที่นำพาคุณมาปฏิบัตินั้น มันมีอยู่แค่สองกรณีนะคะ คือทำเองแล้วรู้สึกได้เอง กับมีคนว่ากันว่านะคะ กับสิ่งที่คุณพบเจอเนี่ย มันทำให้คุณหาทางออกไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณต้องไปปรึกษากับคนอื่นๆ แล้วเขาก็แนะนำมาว่าลองเข้าทางนี้สิ ลองไปทางนี้สิ ลองให้คนอื่นๆที่เขามีวิชาความรู้ช่วยในเรื่องนี้สิ นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณได้เข้ามานะคะ ในทางสายนี้ แต่ทีนี้มาดูคำแนะนำขององค์ครูครูบาอาจารย์ว่าเหตุผลนะคะ ที่คุณได้เข้ามาสู่เส้นทางสายนี้นั้น สิ่งที่คุณปฏิบัติถูกต้องแล้วหรือยัง ไพ่ใบแรกที่ตกลงมาคือความมั่นคง หน่อยมีความรู้สึกว่าองค์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดที่เข้ามาแล้วก็ดี หรือยังไม่เข้าก็ดีนะคะ หรือเข้ามาเพราะโดนบีบสถานการณ์บีบบังคับก็ดี หรือมีคนแนะนำก็ดี หน่อยมีความรู้สึกว่าองค์ครูครูบาอาจารย์ท่านก็อยู่กับคุณอยู่แล้วค่ะ ท่านอยู่กับคุณอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณจะเห็นคุณค่า คุณจะมองเห็นความสำคัญท่านมากน้อยแค่ไหน ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนปัจจุบันนี้อะค่ะ เด็กๆในยุคยุคปัจจุบันนี้ หรือแม้แต่กระทั่งในยุคสมัยก่อนก็ได้อะ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นผู้เฉพาะแค่เด็กในยุคปัจจุบัน เอาเป็นว่าลูกๆนะคะ ไม่ว่าจะยุคสมัยไหน มักจะมองเห็นคุณค่าของพ่อแม่เป็นคนสุดท้าย ทั้งๆที่ท่านอยู่กับเราตั้งแต่เราเกิดจน จนเราแบบแยกย้ายแตกออกไป ไปมีครอบครัวไปมีอะไร ท่านก็ยังอยู่เบื้องหลัง หน่อยให้เปรียบเหมือนพ่อแม่ของเราเหมือนองค์ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาของรักษาประจำตัวเราค่ะ ท่านอยู่กับเราเสมอ และมองคุณอยู่ห่างๆ มองดูคุณด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ดูการเติบโต ดูพัฒนาการของคุณ แต่ในระหว่างเส้นทางนั้นคุณไม่ได้เห็นคุณค่าของท่าน เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาคอยมาฉุดมารั้งทำให้คุณเข้าไปอยู่ในสังคมที่บางทีมันทำให้คุณติดงอมแงม ทำให้คุณหลงระเริงไป หรือทำให้คุณมองไม่เห็นความสำคัญของคนที่เขาอยู่กับคุณตั้งแต่คุณเกิดประคบประหงมคุณมา เลี้ยงดูคุณมานะคะ คอยปกป้องคุ้มครอง ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆ ทำให้ชีวิตของคุณราบรื่นขึ้นมาเนี่ยนะคะ คุณไม่เห็นค่าค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันคือหน้าที่ของเขา คุณรู้สึกว่าคุณเกิดมาเพราะเขาต้องรับผิดชอบนะคะ เขาพวกเขาก็ต้องคอยดูคอย อ่า อ่า คอยคุ้มครองคอยอยู่เป็นเพื่อนคุณสิ หรือว่าคอยอยู่ข้างหลังคุณสิ เพราะพวกเขาเหล่านั้นทำให้คุณเกิดมา เช่นเดียวกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของทุกคน มีตั้งแต่คุณเกิดมาแล้วเทพเทวดาประจำตัว แต่คุณไม่เห็นค่าเพราะคุณรู้สึกว่ายังไม่เห็นถึงความสำคัญ หรือว่ายังรู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับมานั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของท่านเหล่านั้น หรือมันเป็นสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ มันไม่ใช่รูปธรรม มันเป็นเพียงนามธรรมเท่านั้น นะคะ คุณก็ยังอยู่ในวงสังคม อยู่ในสิ่งแวดล้อม อยู่ในพื้นที่ที่คุณยังรู้สึกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีความสำคัญ แต่หน่อยจะบอกเอาไว้เลยค่ะว่า องค์ครูครูบาอาจารย์นะคะ หากใครที่มองเห็นความสำคัญของท่านนะคะ หากใครที่รู้ว่าท่านมีตัวตน หรือว่ามีอยู่จริงนั้นนะคะ เมื่อคุณเห็นสิ่งสิ่งนั้นแล้ว เมื่อเห็นถึงความสำคัญนั้นแล้ว คุณจะรู้เลยว่า สิ่งใดที่คุณควรปฏิบัติควรจะทำให้กับท่านเหล่านั้น เพราะการที่คุณทำให้กับท่านท่านเหล่านั้น มันคือการที่คุณกำลังก่อร่างสร้างรากฐานชีวิตของคุณ ให้มีความสุขความสบายใจ มีกำลังใจ มีขวัญ มีแรงบันดาลใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อไป ยิ่งคุณรู้เร็ว ยิ่งคุณรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมีจริงเร็ว คุณก็จะยิ่งนะคะ มองเห็นเส้นทางแห่งความสุขได้ไว ทำไมเขาถึงบอกว่าคนที่เข้ามาสู่ทางธรรมเนี่ย เป็นคนที่มองเห็นความสุขได้อย่างง่ายดาย เพราะทุกๆ เพราะทุกๆวินาที เพราะทุกๆที่นะคะ คนที่มองเห็นหลักความเป็นจริง คนที่อยู่กับหลักความเป็นจริง คนที่ปฏิบัติมาแล้วมองเห็นหลักความเป็นจริง และสามารถปล่อยวางปัญหาอุปสรรคและทำใจให้เบาได้เร็วเนี่ย เขาสามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเองอย่างง่ายค่ะ เพราะความสุขมันอยู่ในมือของเรา เราจะสามารถเขียนความสุข เราจะสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ทุกๆวินาที โอ้โห เสียงจิ้งจกก็ทักมานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ หน่อยถามองค์ครูครูบาอาจารย์และลึกถามของรักษาครูครูบาอาจารย์ ทั้งของตัวเองและของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ว่าสิ่งที่เราปฏิบัติสิ่งที่เราเพียรพยายามมาในการเข้าสู่ทางธรรม ในการเข้าสู่ทางเส้นทางสายกลางเนี่ยของคุณถูกต้องแล้วไหม หน่อยมีความรู้สึกว่าองค์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าการปฏิบัติในเส้นทางนี้มันไม่มีผิดมีถูกหรอกค่ะ มันอยู่ที่ว่าเส้นทางที่คุณทำน่ะ มันตึงมันหย่อนหรือมันทำให้คุณมีความสุขมากน้อยแค่ไหน หากเส้นทางที่คุณเลือก มันอาจจะหนักในสายตาคนอื่น คนอื่นอาจจะทำไม่ได้เหมือนคุณ แต่สำหรับคุณมันคือความสุข มันคือสิ่งที่ทำให้คุณได้อยู่กับตัวเอง ได้พินิจพิจารณากับตัวเอง ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเนี่ย แล้วมันทำให้คุณมีความสุข มันก็เป็นเรื่องเบาสบาย เหมือนคนนักนักยกน้ำหนักอะค่ะ ที่เขาฝึกปฏิบัติมาเริ่มต้นไม่มีใครสามารถยกน้ำหนักได้แบบยี่สิบสามสิบกิโล อยู่ดีๆใครทำไม่ได้หรอกค่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นเรื่องที่หนักมากๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำ ไม่เคยฝึก ไม่เคยปฏิบัติ แต่เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณจะรู้เทคนิค คุณจะรู้ว่าวิธีการทำให้มันสามารถยกขึ้นมาได้อย่างง่ายเนี่ยเป็นยังไง และการฝึกปฏิบัติบ่อยๆ ร่างกายเราก็มีความแข็งแกร่ง มีความอดทน มีความเพียรพยายามมากขึ้น การยกน้ำหนักข้างละ ยี่สิบสามสิบ โล มันก็คือเรื่องที่มันง่ายสำหรับคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันดูเหมือนง่ายสำหรับคุณ แต่มันอาจจะดูยากสำหรับคนอื่น เช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่มันดูยากสำหรับเราเนี่ย มันอาจจะง่ายสำหรับคนอื่น เพราะฉะนั้นเส้นทางของการปฏิบัติของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ องค์ครูครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าจงมั่นคงในตัวเอง จนมั่นจงมั่นคงในศักยภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์แล้วก็ในตัวเองนะคะ เพราะคำว่าความสุข ความว่าสุขเนี่ยค่ะ ลายมือของแต่ละคนก็แตกต่างกัน มันมีเอกลักษณ์ มีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเอามาตรฐานของคนอื่นมา มาเป็นตัววัดว่าคุณทำถูกไม่ถูก และคุณก็ไม่ต้องเอามาตรฐานในสิ่งที่ตัวเองทำไปวัดว่าคนอื่นผิดหรือถูกนะคะ ขอให้จงเดินในเส้นทางสายนี้ด้วยความสุข ด้วยการมีแรงบันดาลใจ ทำไปด้วยความมีแบบ มีแรงผลักดันในการที่อยากจะทำ เพราะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความสุขระหว่างทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่า ไม่ว่าคุณจะเข้ามาในเส้นทางสายนี้ เพราะโดนบีบบังคับ จากคนอื่นๆที่พูดว่าเขาว่ากันว่า หรือโดนบีบบังคับจากความทุกข์กายทุกข์ใจแล้วหาทางออกไม่ได้จึงเข้าสู่ทางธรรม หรือเข้ามาสู่ทางธรรมเพราะคุณรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่คู่ควร มันคือสิ่งที่คุณค้นพบและทำและรู้สึกสบายใจ ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็แล้วแต่ ขอให้คุณจงดำเนินชีวิตในเส้นทางสายกลางนี้ไปอย่างมีความสุขอย่างราบรื่น เพราะว่าองค์ครูครูบาอาจารย์ยังอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ท่านก็เหมือนกับพ่อแม่ของเราเนี่ยค่ะ ท่านอยู่ ดูคุณอยู่ห่างๆ ไม่อยากเข้ามายุ่งเกี่ยวในเส้นทางที่คุณเลือกเดิน แต่ในวันใดที่คุณ จะเดินไปในเส้นทางที่ผิด นั่นแหละค่ะ ท่านถึงจะคอยมาบอกมากล่าวหรือมากระตุ้นมา มาเหมือนกับกระเทาะ เหมือนกับมาคอยเคาะ เหมือนกับมาคอยเขกมะงอก <laughs> ที่หัวคุณนะคะ เฮ้ย มันไปผิดทางแล้ว อะไรแบบเนี้ย นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการที่จะเดินไปในทางสายนี้ หน่อยรู้ว่าการที่คุณปฏิบัติมาเรื่อยๆอ่ะ เซนส์สัญชาตญาณการตื่นรู้ของคุณน่ะ เดี๋ยวเขาจะบอกเอง องค์ครูครูบาอาจารย์ของรักษา เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของคุณท่านจะบอกคุณเอง นะคะ เมื่อกี้หน่อยพูดว่าเจ้ากรรมนายเวรเนาะ หน่อย หน่อยหลงองค์รวมมากับตอนที่หน่อยอุทิศนะคะ อุทิศบุญ อ่ะ เอาเป็นว่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวเรา กายสังขารของเราจะบอกเราเองว่าเส้นทางการปฏิบัติแบบไหนเป็นเส้นทางที่ถูกต้องที่เหมาะที่สมที่คู่ที่ควรกับคุณ นะคะ โอเคค่ะทุกคนหน่อยไปสวดมนต์แล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากได้ไฟล์สวดมนต์ก็ยังทักมาในบ้านเขียว นะคะ เป็นเล่มนี้ นะคะ โอเคแล้วค่ะ หากใครที่ฟังแล้วเข้าใจในสิ่งที่หน่อยพูดนะคะ ขอให้พิมพ์คำว่า เมื่อกี้หน่อยชอบไพ่ใบนี้ ศีลเสมอ นะคะ พิมพ์คำว่าศีลเสมอ โอเคค่ะทุกคน หน่อยไปสวดมนต์แล้วค่ะ ขอให้มีความสุขในวันหยุด สามวันนี้ ส่วนใครที่ไม่ได้หยุดก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย